Pareto จะเป็นตัวบอกว่า ปริมาณของเสียตัวไหนมากตัวไหนน้อยนะครับ นะครับตัวไหนมากตัวไหนน้อยเรียงลำดับออกมา หลังจากนั้นก็ จะไป เทียบเมื่อเป็นเปอร์เซ็นต์ ของเสียมีทั้งหมดพันชิ้นนะครับเทียบกับ เทียบกับจำนวนของเสียทั้งหมด ในรายการของเสียแต่ละอย่าง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากพัน หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากจำนวนของเสียทั้งหมดเนี่ย ก็จะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ ต่อจากยอดกราฟตัวแรกขึ้นไปนะครับก็จะไปหาแกนทางขวามือ นะครับมันก็จะเห็นชัดเจนว่า ของเสียทั้งหมดที่เป็นรอยเดนทั้งหมดมีอยู่ประมาณแปดสิบชิ้น จากจำนวนของเสียทั้งหมด สองพัน ชิ้นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้เปอร์เซ็นต์ฝั่งทางขวามือสด นะครับแล้วก็ดึงมาหา ตัวกราฟที่เป็นตัวตั้งนะครับกราฟตัวแรกนะครับ ก็จะรู้เองว่านะครับก็ dot บนหัวกราฟเลยว่าของมันกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะไล่ไล่ไล่ไปขีดเป็นกราฟ Pareto จะเป็น ข้อมูล basic นะครับสำหรับการแจกแจงเรื่อง ของปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะอะไรครับ Pareto เป็นแผนภาพแสดงลำดับจำไว้นะครับมันเป็นแสดงลำดับ ความสำคัญของปัญหาความสำคัญนะ มากน้อยเขาไม่สนใจแต่เขาสนใจกำลังสนใจเรื่องความสำคัญของปัญหา นะครับ เพราะว่า ปัญหาบางอันน่ะเยอะนะครับอย่างเช่นว่าปัญหารอยดำสมมตินะอาจารย์สมมติปัญหารอยดำปัญหารอยดำมีเยอะมากแต่ว่าความสำคัญของปัญหารอยดำเนี่ย บางบริษัทที่เป็นงานการผลิตออกมาเนี่ยพอเป็นรอยดำปุ๊บปรากฏว่า เกิดเยอะมากแต่ความสำคัญน้อยเพราะอะไร มี process rework นะครับลบได้คือจบ มันเกิดขึ้นเยอะก็จริงแต่ความสำคัญมันน้อย Pareto จะมองออก นะครับ Pareto จะมองออกนะครับเพราะว่า เมื่อไปลำดับความสำคัญ เกี่ยวกับการแก้ไขการตัดสินใจแล้วปัญหารอยดำเนี่ย มันเกิดเยอะก็จริงแต่มันมีความสำคัญอยู่ท้ายๆ Pareto ก็จะมองออกนะครับ พอเวลาการแก้ปัญหา เขาถามว่าแล้วคุณจะเรียงอันไหนก่อนอันไหนหลังอ๋อ ปัญหาทั้งหมด รอยดำเยอะที่สุดครับแต่พบว่ามันแก้ปัญหาได้ง่ายที่สุด เราใช้คน rework นะครับใช้น้ำยาในการขัดนะครับก็สามารถใช้งานได้ก็จบละนะครับ แต่ปัญหาอื่นๆที่เห็นอยู่นะครับ เราจะรู้เองว่าเราควรจะจัดการยังไงก่อนเพราะ Pareto จะบอก และที่สำคัญเวลาเรา present ถ้าเรียงลำดับของปัญหาใช้ Pareto เป็นมืออาชีพนะครับสำหรับ Q นะครับที่ผ่านมาเราจะใช้อะไรไม่รู้แต่เมื่อครั้งที่ได้หยิบ Pareto มา เขารู้ทันทีว่าเรากำลังจะลำดับความสำคัญปัญหา นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ Pareto เราไปใช้กราฟแท่ง เขาจะคิดว่าเรารู้แค่แสดงผลของปัญหา เขาไม่ได้คิดว่าเราจะไปจัดการ จำไว้ให้ดีนะ นะครับ ต้องการแสดงออกถึงแค่ลำขนาดของปัญหา แต่ไม่ได้ลำดับความสำคัญของปัญหา แต่พาเรโต้กำลังจะลำดับความสำคัญของปัญหาเพื่อที่จะไปจัดการ นะครับ นี่คือการแสดงออกถึงเครื่องมือ คิว ซี Tool สำหรับพาเรโต้ ในนิยามของ Q